รู้หรือไม่โรนัลโดครองแชมป์นักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุด สาม ปีติด แนวรุกทีมชาติโปรตุเกสจากอัลนาเซอร์ในลีกซาอุนะครับ ยังเป็นนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันจากการเปิดเผยของนิตยสารชื่อดังอย่างฟอบด้วยรายได้รวมนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือ สองร้อยหกจุดหก ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งเพิ่มจากรายได้รวมโดยประมาณของตัวเองนะครับ อีก สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ โรนัลโดนะครับ เคยครองแชมป์อันดับสูงสุดมาแล้ว ห้า ครั้งนะครับ ตลอดอาชีพการค้าแข้งเป็นนักฟุตบอล โดยโรนัลโดนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการโฆษณาสินค้านะครับ และข้อตกลงของสปอนเซอร์นะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้รับจากผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับมียอดรวม เก้าร้อยสามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หากย้อนดูสถิติตลอดกาลนะครับ รายได้ประจำปีของดาวเตะวัย สี่สิบ ปีอย่างโรนัลโดนะครับ เป็นรองเพียงฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับ นักมวยอเมริกันนะครับ ซึ่งทำไว้ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในปี สองพันสิบห้า โดยผู้ที่มีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับ สอง นะครับ ได้แก่สตีเฟน เคอร์รีนะครับ การ์ดของทีม Golden State Warrior นะครับ ที่เป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ คนแรกที่สามารถทำสามแต้มได้ครบ สี่พัน ครั้งนะครับ ในอาชีพเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับทำรายได้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ล้านปอนด์ โดยอันดับสามนะครับ ได้แก่ไทสันฟิวรี่นะครับกำปั้นชาวอังกฤษนะครับ ซึ่งแม้จะเสียแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทให้กับโอเล็กซานเดอร์อูซิกจากยูเครนเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ เขาก็ยังมีรายได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ขณะที่ลีโอเนลเมสซี่นะครับคู่แข่งตลอดกาลของโรนัลโดนะครับที่ตอนนี้เล่นให้กับอินเตอร์ไมอามี่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ มีรายได้เท่าปีก่อนก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้ร่วงจากอันดับ สาม ไปอยู่อันดับ ห้า ส่วนอีกหนึ่งแข้งนักกีฬาที่มีรายได้มากที่สุดนะครับที่อยู่ใน สิบ อันดับแรกนะครับก็คือคาริมเบนเซม่าครับอดีตเพื่อนร่วมทีมของโรนัลโดนะครับอยู่ในอันดับ แปด ครับรายได้ หนึ่งร้อยสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์